กองทัพธรรม ธรรมะอิงชีวประวัติของท่านพระสารีบุตรเถระ พระธรรมเสนาบดีแห่งพระพุทธศาสนา เสนอ ตอนที่ 33 เรื่อง ซัดฝุ่นไปทวนลม ฤดูร้อนย่างเข้ามาได้เดือนกึ่งแล้ว ความสำเร็จไรใดก็ยังไม่เกิดขึ้น แก่กษัตริย์แห่งกัมปิละผู้เร่าร้อนใครจะได้พระโอรสธิดาคืน และทำความพินาศให้แก่อโยธยาไปในขณะเดียวกัน เมื่อจตราวดีไม่ช่วยรบก็พักไว้ก่อนในทิศทางนั้น หลังจากที่ทรงตรองอยู่หลายทิวาราตรีแล้ว ก็ให้แต่งพระสารส่งทูตเป็นการลับไปยังพระเจ้าอุเทนกรุงโกสัมพี ทรงเล่าเนื้อความตามเป็นจริงไปยังพระราชาผู้เป็นสหาย แล้วขอให้ช่วยยกทัพไปเหยียบอโยธยา ส่วนพระองค์เองจะส่งกองทัพออกช่วยอย่างลับๆ และเมื่อได้กรุงอโยธยาแล้ว ก็จะยกให้เป็นสมบัติของโกสัมพีทั้งหมด จะขอรับเฉพาะพระโอรสธิดาคืน และสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่งก็คือ การได้เห็นอโยธยาถูกทำลาย อันเป็นการช่วยล้างแค้นให้พระองค์ สารตอบจากโกสัมพีเป็นไปในทางปฏิเสธอีกเช่นเดียวกันกับชตราวดี โดยเหตุผลว่าเมื่อดูที่ตั้งของราชธานีทั้งสอง โดยลักษณะภูมิประเทศแล้ว การยกทัพจากโกสัมพีจะลำบากยิ่ง เพราะจะต้องข้ามแม่น้ำใหญ่ถึง3สายคือ ยมุนาคงคา และอีกสายหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างคงคากับสรยู การลำเลียงกำลังย่อมเป็นไปได้โดยยาก ถ้าอโยธยาส่งคนปล้นเสบียง หรือตัดสายการติดต่อทัพหลวงโกสัมพี แม้ไม่ถูกล้อมก็จะเหมือนถูกล้อม เพราะเมื่อขาดเสบียงก็ชื่อว่าขาดกำลังทั้งปวง บัดนี้ ราชากัมปิละทรงทราบแล้วว่าผู้อื่นที่จะมารู้สึกเจ็บแค้นแทนพระองค์นั้น หาไม่ได้อีกแล้ว ทุกฝ่ายก็จะต้องดูทางหนีทีไล่ หรือสำรวจประโยชน์ได้เสียดูก่อน เมื่อเห็นว่ามีทางได้น้อย ก็จะพากันปฏิเสธหมดสิ้น ทางที่ดีที่สุดก็มีอยู่ แต่การพึ่งตัวเองเท่านั้น ตราบใดที่คนไม่คิดพึ่งตัวเอง ตราบนั้นก็จะได้รับแต่ความรันทดใจ ที่มีแต่ผู้อ้างเหตุขัดข้องในการช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้ครั้นจะยกทัพไปเองเล่าถ้อยคำของอโยธยาก็ยังยืนยันแข็งขันอยู่ว่าจะปรงพระชนของพระโอรสธิดาเป็นการตอบแทน จึงจำเป็นจำใจหาทางออกครั้งสุดท้ายคือ ขอให้กษัตริย์แห่งชตราวดีเป็นผู้ไปขอคืนโดยสันติ และจึงค่อยยกทัพไปรบอโยธยาเองในภายหลังปัญหาสำคัญมีอยู่ข้อเดียวคือ จำเป็นจะต้องให้คำมั่นแก่พระอนุชาของตนว่าจะไม่ยกทัพไปรบอโยธยา พระอนุชาจะได้ยอมเป็นผู้ประกันและขอพระโอรสธิดาคืนมาได้ ความแค้นทางนี้เหลือที่จะเทียบเป็นขนาดหรือน้ำหนักเมื่อจำเป็นจะต้องเสียสัจวาจาก็เห็นจะต้องยอมขออย่างเดียว ให้ล้างอายล้างแค้นสำเร็จก็พอ เมื่อทรงดำริเช่นนั้นแล้วจึงได้แต่งพระราชสารและให้ทูตนำไปยังกรุงชตราวดีโดยด่วนยอมรับรองจะไม่รุกรานอโยธยาเพื่อแลกกับการได้คืนซึ่งพระโอรสธิดา กษัตริย์แห่งชตราวดีมีพระทัยชื่นบานที่จะได้ทำงานสำคัญในฐานะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยจึงสั่งให้แต่งเครื่องราชบรรณาการ และให้ทำพระราชสารส่งทูตไปยังอโยธยามหานคร ทูลขออภัยในความผิดพลาดแต่หนหลังของพระเชษฐา และขอให้พระเจ้าสุรเสนะได้โปรดประทานหลานทั้งสี่คืนไปยังกัมปิละเพื่อความสงบสุขสืบไป โดยชตราวดีจะขอรับประกันมิให้กัมปิละยกทัพมารุกรานต่อไปอีก มีสารตอบมาจากอยุธยาพร้อมด้วยเครื่องบรรณาการแสดงความขอบพระทัยอย่างยิ่งที่กษัตริย์แห่งชตราวดีทรงถือธรรมเป็นที่ตั้ง ในพระราชสารตกลงยินยอมคืนพระนัดดาทั้งสี่ โดยได้นัดวันให้ทูตจากชตราวดีและกัมปิละไปรับกลับเพื่อเป็นทางแห่งสันติในอนาคตการต่อไป พระราชาแห่งจตราวดี พอพระทัยในพระอัธยาศัยไฟสงบและอ่อนโยนของพระเจ้าสุรเสนะเป็นอันมาก จึงมีพระราชสารถึงพระเชษฐาธิราชเพื่อแต่งทูตร่วมกับทูตของพระองค์ไปรับพระนัดดาทั้งสี่พระองค์อย่างเป็นหลักฐานซึ่งกษัตริย์แห่งกัมปิละ ก็ทรงจัดทูตร่วมไปกับทูตฝ่ายชตราวดี รับพระราชโอรสพระราชธิดากลับคืนมาตามที่กำหนดหมายคือในวันปาฏิบทแห่งเดือนเชษฐะซึ่งแม้จะยังไม่สิ้นฤดูร้อนก็ยังมีฝนบ้างพอประปราย ระหว่างเวลาที่กษัตริย์ทั้งสี่พำนักอยู่ในอโยธยา แม้ในฐานะผู้ถูกกักตัว แต่พระเจ้าสุรเสนะก็ได้จัดถวายพระเกียรติเป็นอันดี เสมือนหนึ่งลูกกษัตริย์ผู้มีอิสระทั้งหลาย โดยประทานพระอนุญาตให้ท่องเที่ยวไปในอโยธยาตามแต่จะปรารถนา เพียงแต่มีทหารคุ้มกัน ซึ่งแต่งกายเป็นข้าราชบริพารติดตามอารักขาไปด้วยเท่านั้น ไมตรีจิตทั้งนี้เป็นธรรมพิชัยคือชัยชนะทางธรรม ที่พระเจ้าสุรเสนะทรงได้รับ ในเมื่อกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์นั้น ทรงเห็นแจ้งความจริงว่าความผิดทั้งปวง ล้วนเป็นเรื่องที่พระราชบิดาก่อขึ้นแก่พระเจ้าสุรเสนะผู้ดีงามอ่อนโยนแต่ฝ่ายเดียว คิมหฤดูผ่านไป วัดสารฤดูอีก4 เดือนผ่านไป ตลอดเวลาเหล่านี้ทางกัมปิละพยายามเตรียมการสงครามอย่างลับๆพยายามฝึกหัดผู้คนช้างม้าและจะทำสตราวุธเพิ่มพูนขึ้นเป็นอันมาก กษัตริย์ผู้ยอมเสียสัตย์ไม่ฟังเสียงทัดทานของพระมเหสีและโอรสธิดาแม้แต่น้อยมุ่งมั่นแต่อย่างเดียวที่จะทำลายล้างอโยธยาให้จงได้ แต่ก็ได้ทรงปกปิดมิให้แม้นายทหารผู้ใหญ่ รู้พระราชประสงค์ในการเตรียมสงครามอย่างไรเลย กล่าวทางอโยธยามหานคร เมื่อส่งคืนเฉลยกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ไปแล้วพระเจ้าสุรเสนะก็เข้าเฝ้าธนิยะพระราชบิดากราบทูลปรึกษาราชจิตเช่นเคย ข้าแต่พระบิดาลูกคิดว่าการคืนเฉลยศึกไปนี้จะไม่หมายความว่าใครๆจะยับยั้งกษัตริย์กัมปิละไม่คิดการสงครามอีกได้เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยต่ำ ไม่เห็นความสำคัญแห่งคุณงามความดีใดๆ แต่ที่ลูกคืนให้ก็ด้วยต้องการจะให้ราชาแห่งประเทศอื่นได้รู้เห็นเป็นพยานว่า เราใฝ่สงบจริงๆและไม่ต้องการสงครามเลย ถ้าเกิดสงครามขึ้นอีกก็เป็นเพราะการทำลายสัตว์ของผู้ให้สัตว์ราชาแห่งปัญจาลภาคเหนือ ซึ่งรักษาวาจาและเกียรติยศก็จะแตกกันเองกับราชาแห่งปัญจาลภาคใต้ ข้าแต่พระบิดาลูกเชื่อว่าแลงนี้กษัตริย์แห่งกัมปิละคงจะยกทัพมาอีกเพราะได้ทราบว่าส่งทูตไปชตราวดีไม่สำเร็จก็ส่งทูตไปโกสัมพี ครั้นไม่สำเร็จก็ส่งทูตไปชตราวดีอีกนี้เป็นข้อคาดคะเนให้เห็นว่า เมื่อไม่ได้ผลทางอื่นก็ให้ได้โอรสธิดาคืนเสียก่อน ความควรที่จะสงบอยู่เพียงนั้นกษัตริย์แห่งกัมปิละ ก็ไม่ได้สงบตามที่ควรเลยกับเตรียมการสงครามอย่างลับๆตลอดเวลา ข้าแต่พระบิดา ลูกมีความสลดใจและเบื่อหน่าย ในการที่จะต้องต่อสู้กับคนอสัตย์ผู้ไม่มีหิริโอตตัปปะ แต่เท่าที่ยังคงเป็นผู้ปกครองอโยธยาอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อสนองพระราชประสงค์ที่ต้องการให้ลูกบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวม ยังความสุขสมบูรณ์ให้เกิดแก่มหาชนทั้งหลาย ลูกอยากจะกลับไปอยู่พาราณสีตามเดิม เพื่อมีความเป็นอยู่อย่างสงบไปวันๆหนึ่ง ไม่ต้องรับผิดชอบต่อรัฐสีมาอาณาจักร ไม่ต้องคอยวุ่นวายต่อสู้กับคนละโมบโลภมากผู้กระหายอำนาจ ยิ่งนานวัน ลูกยิ่งเห็นด้วย กับถ้อยคำของท่านอาจารย์ของพระบิดาผู้เคยสอนว่า อำนาจนั้นเหมือนก้อนเหล็กแดงร้อนลุกเป็นเปลวรุ่งโรจน์ซึ่งคนทั้งหลายเห็นเป็นดอกไม้อันน่าอุ้มชูเชยชม แล้วก็พากันแย่งเข้ากอดรัด ผลที่รับจึงพากันวุ่นวายเดือดร้อนหาความสุขไม่ได้ ข้าแต่พระบิดา ในการทำสงครามครั้งหลังนี้ ลูกตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากแอ่งน้ำใหญ่บนภูเขา ที่เราได้เสริมคันไว้ดีแล้ว และอนาจใจว่าในครั้งนี้ คงจะมีคนตายกันบ้าง แต่ก็ได้รั้งรอมาหลายคราวแล้วได้พยายามหาทางอื่นที่ดีที่สุดก็ไม่สำเร็จ ธนิยะยิ้มเอื้อมพระหัตถ์ไปลูบพระปฤษฎางค์แห่งโอรสผู้เป็นที่รัก ดูก่อนสุรเสนะลูกคิดถูกแล้ว ที่พยายามหาทางดีที่สุด ก่อนจะทำอะไรรุนแรงลงไป ภาษิตโบราณมีอยู่ว่าศัตรูนั้นเปรียบเหมือนหนามถ้าจะหลีกก็ควรหลีกให้พ้น ถ้าหลีกไม่ได้ก็ควรทำลายเสียให้แหลก ที่พ่อพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คิดจะทำลายผู้เป็นศัตรู หากให้หลีกเลี่ยงจนสุดความสามารถ เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ต้องใช้วิธีสุดท้าย และวิธีสุดท้ายนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำลายล้างศัตรูให้แหลกอย่างทารุณเสมอไป บางครั้งเพียงเราป้องกันให้ดีศัตรูก็อาจแพ้ภัยไปเองเหมือนวิ่งเข้าชนกำแพง หรือแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ดูก่อนสุรเสนะเราได้สำรวจและดัดแปลงที่ราบรอบอโยธยาที่ศัตรูเคยมาตั้งล้อมไว้ดีแล้วและพร้อมที่จะทำลายได้ตั้งแต่ครั้งที่ยกทัพช้างมา แต่ยังมีวิธีอื่นก็หลีกเลี่ยงไป เมื่อหมดทางจริงๆอย่างเจ้าว่า เราก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีที่รุนแรง แต่พ่อก็เชื่อว่าคงจะไม่ถึงกับตายกันมากนักเพราะวิธีนี้เป็นเพียงทำลายที่ตั้งของศัตรูเท่านั้น อโยธยาได้ประจักษ์มา2 ครั้งแล้วว่าศัตรูยกมาล้อมกรุงเป็นรูปครึ่งวงกลมอยู่เสมอ ถ้าศัตรูได้ศึกษาภูมิประเทศให้ดีก็อาจหาทางปิดล้อมไว้เฉยๆให้เกิดความลำบากแก่ผู้อยู่ภายในพระมหานครได้ ฉะนั้นโดยการขุดอุโมงค์จากภายในพระมหานครไปทะลุข้างนอกซึ่งไกลออกไปหลายทิศทาง เป็นระยะทางไกลพ้นจากแนวที่ศัตรูเคยตั้งล้อมอยู่เป็นอันมาก ในยามสงครามจึงสามารถคุมแหล่งน้ำใหญ่บนเทือกเขาด้านตะวันตกได้ นอกจากนั้นที่ราบลุ่มอันมองดูเหมาะสมเป็นสมรภูมินอกแนวป้องกันรอบกรุงที่ศัตรูพอใจใช้เป็นที่ตั้งค่ายล้อมเสมอมานั้น ภายหลังการดัดแปลงแล้วก็มีระดับต่ำกว่าในเมืองถึง3 ศอก การดัดแปลงตั้งแต่เริ่มแรกที่สุรเสนะขึ้นเสวยราชในอโยธยา ในสมัยที่ระดมช่างออกสำรวจและขุดดินหลายทิศหลายทาง ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไร เพราะบุคคลแต่ละคนก็ดูแต่งานเฉพาะหน้าไม่ได้ดูความสัมพันธ์ของงานส่วนรวมที่ผู้สั่งได้กำหนดหมายไว้ให้เกี่ยวข้องกัน อันหนึ่ง ได้มีวิธีทำให้ไม่รู้สึกว่าตรงไหนสูงต่ำกว่ากันมากด้วยวิธีปลูกต้นไม้บ้าง ทำให้ลาดลงมาโดยไม่ทันสังเกตบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อจะกล่าวโดยความมุ่งหมายของการป้องกัน ที่ซึ่งข้าศึกเห็นว่าดีที่สุดที่จะตั้งล้อมอโยธยาโดยรอบนั้นแลคือที่ซึ่งฝ่ายอโยธยากำหนดให้เป็นที่ตายของข้าศึกเอง พระจันทร์เพ็ญเต็มดวงผ่านกลุ่มดาวกติกาอีกครั้งหนึ่งพอผืนดินแห้งพอที่กองทัพจะยกมาได้กษัตริย์แห่งกัมปิละก็สั่งเคลื่อนพลโดยไม่ให้ใครรู้ล่วงหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้ง ให้คณะทูตไปขอโทษพระอนุชายังกรุงฉัตราวดี การเดินทางครั้งนี้ลดกว่าเดิมถึงครึ่ง พอครบกึ่งเดือนก็มาถึงรอบอโยธยาและเร่งให้ตั้งค่ายลงไว้ เตรียมยกเข้าตีโดยไม่ต้องมีการเจรจาดังแต่ก่อน แต่ในครั้งนี้ ไม่ลืมการป้องกันภายในกัมปิละอย่างแข็งแรงยิ่ง กองสอดแนม ของอโยธยาได้รายงานเหตุการณ์มาเป็นระยะ เมื่อเห็นข้าศึกเคลื่อนทัพมาอย่างนั้น ก็รีบนำความกราบทูลให้พระเจ้าสุรเสนาทรงทราบในครั้งนี้กองทัพส่วนหนึ่ง ของอโยธยาได้ซุ่มอยู่หลังแนวล้อมของข้าศึกด้วย พระเจ้าสุรเสนะพร้อมด้วยธนิยะพระราชบิดาออกจากอโยธยาทางอุโมงค์ พร้อมด้วยนายช่างและคนงานเป็นอันมาก ไปประจำอยู่อีกทางเทือกเขานอกกรุง เป็นเทือกเขาที่ได้เคยเสริมคันกั้นน้ำไว้สูงยิ่ง มีปริมาณน้ำอันมากขังอยู่ ยิ่งพ้นฤดูฝนใหม่ๆน้ำก็ยังขังเกือบจะเต็มรอบครั้นเห็นว่าข้าศึกตั้งค่าย ในทุ่งนอกกรุงล้อมรอบแล้ว พระเจ้าสุรเสนาก็สั่งให้ทำลายขอบคันกั้นน้ำเป็นบริเวณกว้างและลึกทันที น้ำซึ่งขังอยู่ก็พุ่งโจรลงสู่ที่ราบลุ่มรอบเมืองนั้นโดยรวดเร็ว เพียงเวลาไม่นานนักที่ตั้งค่ายของข้าศึกอันมีบริเวณกว้างและยาวล้อมรอบอโยธยาเป็นรูปครึ่งวงกลมนั้นก็กลายเป็นทะเลสาบกองทัพทั้งทัพของกษัตริย์แห่งกัมปิละ ต้องอยู่ในน้ำก่อนที่จะมีโอกาสถอยหนีหรือรุกรานอโยธยา ทั้งคนและสัตว์ต่างตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด น้ำก็ท่วมสูงขึ้นมาเรื่อยๆทัพสัมภาระแห่งสงครามจมน้ำเห็นแต่คนและสัตว์ว่ายอยู่ทั่วไป เนื่องจากความลึกของน้ำมีประมาณแค่คอ จึงทำให้ไม่ถึงกับตายเว้นแต่ผู้ประมาทและมีร่างกายต่ำมากแม้เช่นนั้นผู้อยู่ในน้ำก็เคลื่อนไหวได้โดยยากเพราะกระแสน้ำเชี่ยวแรงและท่วมมาอย่างไม่ทันรู้ตัว ทหารอโยธยาคอยยืนอยู่บนที่ดอนก็สามารถจับเฉลยได้โดยวิธีเพียงแต่สั่งให้ยอมจำนนแต่โดยดี กษัตริย์แห่งกัมปิละเสียทีแก่อโยธยาครั้งนี้เป็นการเสียทีมากยิ่งกว่าทุกครั้งเพราะในเบื้องหลังก็มีทัพของอโยธยาซึ่งซุ่มอยู่ก่อนแล้วล้อมไว้ ในเบื้องหน้าก็มีกองทัพอโยธยาตั้งประจันอยู่คอยจับทหารซึ่งยอมจำนนเป็นที่สนุกสนาน ใครจะไม่ยอมให้จับจะแช่อยู่ในน้ำได้ตลอดเวลาก็ตามใจ ในที่สุดก็ไม่มีใครปรารถนาจะอยู่ในน้ำ แม้พระเจ้ากัมปิละเองก็ตะเกียกตะกายขึ้น แต่ด้วยคติยมานะพระองค์ไม่ยอมให้ทหารแห่งอโยธยาเข้าจับกุมจึงต้องใช้พระขรรค์ทำลายพระชนมชีพด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง มีคำถามว่าลำน้ำสรยูทอดขนานตัดกับแนวที่ข้าศึกตั้งล้อมอยู่เหตุไฉนน้ำที่บ่ามา จึงไม่ลงไปในแม่น้ำหมดสิ้น ข้อนี้พระเจ้าสุรเสนะและธนิยะได้พิจารณาเห็นแล้วแต่ต้นจึงใช้บริเวณที่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำสรยูนั่นเองเป็นเสมือนหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะใช้บริเวณนี้ให้เป็นประโยชน์ ในยามปกติเมื่อถึงฤดูฝนให้เปิดทางน้ำไหลลงลำน้ำสรยูไปน้ำก็ไม่ขังอยู่นาน ในที่ราบที่ดัดแปลงไว้นั้น ครั้นหมดฤดูฝนก็กั้นคันไว้ทั้งสองด้านมิให้น้ำไหลลงน้ำได้ เมื่อปล่อยน้ำมาจากเทือกเขาน้ำก็จะขังอยู่เหมือนขังอยู่ในคูฉะนั้น อันหนึ่งน้ำจากเทือกเขานั่นเอง ย่อมไหลไปตามลำธารทั้งหกเข้าสู่อโยธยามหานคร เป็นลำธารซึ่งสร้างขึ้นเพื่อชักน้ำไปใช้ภายในกรุงภายหลังที่พระเจ้าสุรเสนะเสวยราชสมบัติแล้ว ในขณะที่ปล่อยน้ำก็ไม่ได้ทำให้น้ำท่วมท้นไปในเมือง เพราะระดับภายในสูงกว่าระดับที่กำหนดให้น้ำท่วม และเมื่อน้ำมามากก็ล้นคันที่กั้นไหลลงสู่แม่น้ำสรยูไป ในที่สุดกองทัพกัมปิละทั้งสิ้นก็ตกอยู่ในมือของอโยธยา กษัตริย์กัมปิละผู้ใช้วาจาสัตย์แต่ไม่รักษาสัตย์พยายามทุกทางที่จะทำร้ายผู้ซึ่งไม่คิดร้ายต่อตนเอง จึงเป็นเสมือนหนึ่งผู้ซัดฝุ่นไปทวนลมและต้องได้รับฝุ่นนั่นเองแต่ฝุ่นจริงๆเป็นเพียงทำให้เปรอะเปื้อนหรือสำลักหายใจไม่สะดวกเท่านั้นส่วนฝุ่นคือผลของกรรมนี้รุนแรงกว่านั้นกษัตริย์แห่งกัมปิละจึงต้องทำลายพระชนมาชีพของพระองค์เอง เมื่อสั่งให้ทำลายคันกั้นน้ำใกล้ฝั่งสรยูทั้งสองข้างที่เป็นแนวกักน้ำเพื่อให้น้ำไหลลงสู่สรยูแล้ว พระเจ้าสุรเสนะก็ส่งกองทัพไปยึดกรุงกัมปิละ จัดให้พระราชโอรสองค์ใหญ่ของกษัตริย์กัมปิละ ขึ้นครองราชสมบัติสืบแทนโดยมีมหาอมาตย์ผู้สำเร็จราชการของอโยธยากำกับอยู่ด้วย ราชาแห่งชตราวดีไม่ได้ทรงกริ้วโกรธอโยธยาแต่ประการไร เพราะเป็นเรื่องของการทำลายสัจวาจา ของพระเชษฐาธิราชของพระองค์เอง พระเจ้าสุรเสนะทรงโล่งพระทัยเมื่อเห็นศึกสงบจึงสั่งให้แต่งพระราชสารเจริญพระราชมัยตรีไปยังพระนครทั้งหลาย รวมทั้งสาวัตถีโกสัมพีอุเชนีชตราวดีและพระนศี พร้อมด้วยเครื่องพระราชบรรณาการ เพื่อเป็นการผูกมิตรกับแคว้นต่างๆและเพื่อความผาสุกสงบยั่งยืนสืบไป